เวลาทำบุญแม่หมวยจะไม่ไป
โอ้ยอันนี้ทำไม
ซื้อสังฆทานที่วัดนะ จะห่อกันเองนะ จะเป็นของที่เราชอบนะ ใส่ลงไปให้พระท่านแล้วก็เป็นของที่ดีนะ เราจะได้ ให้ท่านได้ทานของดีๆนะคะ นี่ ไม่ได้ถวายเทียนพรรษาใหญ่ก็ถวายเทียนแบบนี้ก็ได้ค่ะ
เครื่องมันน้อยจังอะแม่
ให้หลวงตาเนี่ย
แม่ป๊าป๊ามากวาด ให้หลวงปู่กับหลวงตานะคะ
กวาดลานกวาดลาน
กวาดลานทำความดี ถ่ายไป กวาดให้เกลี้ยงพุ่นอายุก็มองน้ำพุ่นนะเต็ม เจ้าเหมียวน้อย
หลวงตาเขามีอะไรกันเหรอ
น่ารักจังเลย ไอ้ด่าง ไอ้ด่างไป ตรงนี้แล้วค่ะ โอเค
กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็มาไหว้ขอพรปู่พญานาคที่ปกปักรักษาอยู่ณที่แห่งนี้นะคะ น้องซันเดย์ก็มากับแม่นะจ๊ะ
วันนี้แม่หมวยจะมาขอพรสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ องค์ดำนะ ขอบารมีท่านปกปักรักษาแม่หมวยนะ ที่วัดหนองระกำจังหวัดระยองค่ะ
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดป๊าป๊านัทนะคะ พวกเราก็มาทำบุญกันที่วัดหนองระกำนะคะ สังฆทานห่อเองเนาะ แล้วก็มีลูกดวงของแม่หมวยนะคะ ฝากถวายน้ำดื่ม 200 บาท 6 แพ็คนะคะ ด้วยแรงศรัทธาศรัทธาบารมีเกิดนะคะ แม่หมวยก็เก็บภาพมาฝากค่ะ แล้วก็ไปไหว้ขอพรสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ป๊าป๊าก็อยากถ่ายรูปด้วยนะ ซันเดย์เขาก็อยากถ่ายรูปกับป๊าป๊าของเขานะ แม่หมวยชอบมาทำบุญที่นี่นะคะ เป็นวัดเล็กๆนะคะ แล้วหลวงตาท่านก็ใจดีมากเลยนะจ๊ะ ด้วยแรงศรัทธาศรัทธาบารมีเกิดค่ะ แล้วน้องซันเดย์เขาก็แอบถ่ายแม่ด้วยนะ แกล้งแม่มากค่ะ สวัสดีค่ะ